Come on, come on, you hear me everybody, hello, hello นะきっとこの世に世界の外れも本当はないはずだから Wake up right now, Don't turn it back on me, come on, come on. Yeah, you set me alive. The answer is inside of me.
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับก็อยู่กับ รายการคัตสึมะทีวีนะครับ ก็อยู่กับแขกรับเชิญนะครับสองท่านเนี่ยแล้วก็เล่นเกมเดียวกันอยู่ด้วย
ไอ้เหี้ยคุณเคียว
เมื่อกี้เสียงอะไรวะ
คุณเคียวขนลุกเลยคุณเคียว
อยู่ในเกม Afraid ครับ
คุณเคียว
Afraid นะไอเอา Afraid
เลิกเล่นแล้ว
of Dark ครับ
คุณเคียวนี่กรีดอัดกล้อง
เมื่อกี้คุณเยียวกีเนี่ย
เลิกเล่นเลยทีเดียวเชียว
โอเคนะครับเราจะมาเริ่มเล่นกันนะครับ
เลิกเล่นเลยทีเดียวเหรอ
Day 1 New House นะอุ้ย อย่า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  เฮ้ยพี่แล้วปิดประตูไง
ก็กดจอสีดำไงฮะกดที่ประตูสีดำอ่ะ
เปิดคอมได้ไหมฮะ
เปิดไม่ได้ครับเปิดอุ้ย
โอ้ยอย่า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย what the fuck โอ้โหมันมาเร็ว
เปิดไฟฉายอาบน้ำเลย
Life game over life นะครับชีวิตใหม่นะครับ How to play ครับ
เว้ยครับผมตีสี่สี่แล้วนะฮะ อุ้ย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 เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นนี่แค่เพิ่งตีสี่นะเพื่อน
อ้าวมันมีสอนเล่นด้วยมีสอนเล่นด้วย
มีครับ
อ๋อจะมี
เฮ้ยมี Enderman ด้วยนะฮะ
ผีดำ มันจะตาย
ครับ
ผีที่ประตูผีที่หน้าต่าง good luck good luck บ้าเลยแล้วครับ <laughs> หมาจะตกใจเลยครับ นะครับเราจะรอดจากคืนนี้ไปได้ครับ
โอ้ผมเริ่มขนลุกแล้วจุดนี้
เปิดไฟได้ด้วย
ก็เปิดได้ไงครับ ผมไม่ได้บอกเหรอ เปิดไฟฉายอันหน้าผีผีมันจะแอบไปมันจะหายไป ตอนนี้แบตผมเหลือ 62% โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ปิด ปิด ปิดสิ ใครเปิดแล้ว
เฮ้ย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 เดี๋ยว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 โอ้โหขนลุกขนลุก
ปิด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 
เฮ้ยเฮ้ยโว้ยเหี้ย
มันเล่นเหมือนไฟในเฟรดดี้ครับท่านผู้ชมครับ
ผมบอกไว้ก่อนฮะโทรศัพท์มาเข้ามาห้ามรับเลยนะฮะ
ทำไมครับ
คุณโดนหลอกครับ ผมนี่ขนลุกเลยอ้าวมีมินิเกมอีก โอ้เลือดโอ้โหทำไงอุ้ยโอ้ยมึงจะหลอกหลอนถึงไหน
อย่ามาเพื่อนเพื่อนอย่ามาเพื่อน <laughs> เพื่อนใจเย็นกันเพื่อนเราตามนายไม่ทันเพื่อน เราแบบ <laughs> ส่วนใครที่อยากเล่นนะครับผมจะทิ้งวิลิงไว้ใต้ล่างไงครับ สามารถเข้าไปเปิดความฉากความหลอนกันได้นะครับวันนี้ในรูปแบบ VCD ครับ โอ้โห
ไม่ใช่ละ
โอ้ยแล้วผมแบบไปกดลากไอ้หน้าจอมันสีฟ้านะ เอาแบตหมดชิป
โอ้มันมีแบตจำกัดเลยครับ
โอ้ยพี่แบตหมด แบตหมด
ก็ละสังขารเลยครับ
โอ้โห
คืนแรกยังเอาตัวไม่รอดเลยฮะมันโคตรโฉด
เกม มันเป็นเกมอะไรครับ มันเป็นเกมที่แบบประตูพังไง
เอาไปพี่คุณเล่นเดี๋ยวครับ
ผมว่า คลิปนี้เอาไปให้พี่คุณเล่นด้วยครับ
ผมว่าแม่งเล่นโคตรยาก
ผมจะให้ท่านผู้ชมดูอีกตาหนึ่งครับอีกตาหนึ่งเท่านั้นนะครับ เปิดมาไม่งั้นหน้าจอดำครับเดี๋ยวเอ้าอ่านไม่ทันครับท่านผู้ชมครับขอโทษด้วยนะครับผมอ่านไม่ทันนะครับ I always ครับอ่านทันแค่นี้ครับไม่ใช่อ่านได้แค่นี้
78%แล้ว อ้าวตอนแรกผมจะทำอะไรวะอ๋อ
อย่านะเว้ยอย่านะเว้ย อย่านะเว้ยหันกันอีเฮ้ยเพื่อนเพื่อนปิดดิ เพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้โหเพื่อนทำไมทำอย่างเงี้ย
เล่นผิด
โอ้โหอโลนเลย
ฮัลโหลเลยเงี้ยเลิกเล่นยังครับ
เลิกเลยครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปแค่นี้นะครับสวัสดีครับแล้วค่อยเจอกันนะครับ See you again นะครับ <laughs> ไม่ใช่แล้วครับ ก็
ก็เรื่องอะไรกัน
ลาไปก่อนครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ